สวัสดีแฟนคลับชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่าน วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรือใบสีฟ้ามาบอกกัน มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ Pep รับผิดปรับทีมมากเกินจนเรือพังพ่ายเลเวอร์คาบ้าน เป็ปกวาดิโอล่า ยืดอกรับผิดชอบต่อความพ่ายแพ้คาบ้าน ศูนย์ถึงสอง ต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยยอมรับว่าการตัดสินใจเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงถึง สิบ ตำแหน่งจากเกมที่แล้ว อาจเป็นการปรับทัพที่มากเกินไป จนส่งผลต่อการเล่น ผมต้องยอมรับมัน ถ้าเราชนะมันก็จะไม่เป็นปัญหา ดังนั้นผมจึงต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนทีมอาจจะมากเกินไป แต่ผมคิดว่าการที่เราต้องเล่นทุกๆ สองถึงสาม วัน เราจำเป็นต้องทำการ rotation แต่เมื่อเห็นผลการแข่งขันแล้ว บางทีมันก็มากเกินไปจริงๆ ผมรับผิดชอบทั้งหมด ผมยังคงคิดว่าผู้เล่นที่ลงสนามเป็นตัวจริงนั้นคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่เราขาดบางสิ่งที่จำเป็นในระดับสูงสุด ตอนนี้เราต้องกลับไปต่อสู้เพื่อเกมถัดไป เลเวอร์คูเซนเล่นได้ดี โดยรวมแล้วเราก็ทำได้ดีหลายอย่าง เรามีโอกาสมากกว่าพวกเขา แต่มันเป็นแค่โอกาสเพียงครึ่งๆ กลางๆ สุดท้ายเมื่อถูกถามถึงการต้องเตรียมตัวเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดในศึกยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกนัดถัดไป Pep ตอบสั้นๆว่ากับมาดริดเรายังมีเวลา มาต่อกันกับข่าวที่สอง ไลเดอร์สบอกเรือต้องคมกว่านี้ รับช็อกโดนยิง สอง ครั้งเสีย สอง ประตู ทิจานี่ไลเดอร์สออกมาแสดงความผิดหวัง หลัง Manchester City พ่ายเลเวอร์คูเซ่น สองถึงศูนย์ โดยยอมรับว่าทีมเล่นได้ไม่ดีพอ แม้จะเตรียมแท็กติกมาอย่างดีและสร้างโอกาสมากมาย แต่กลับเสียประตูง่ายเกินไป น่าเสียดายมาก เราเล่นได้ไม่ดีนัก แม้จะมีโอกาสหลายครั้ง เราทำได้ดีกว่านี้แน่นอน และการเสีย สอง ประตูมันก็ยากจะรับได้ เราซ้อมแท็กติกมาอย่างหนัก และเลเวอร์คูเซ่นก็เล่นได้ดีมาก แต่พวกเขายิงเข้าทั้งสองครั้งที่ยิงตรงกรอบ เราเองต้องเฉียบคมและเด็ดขาดกว่านี้ วันนี้เป็นวันที่เราไม่มีโชค เปลี่ยนการยิงให้เป็นประตูไม่ได้เลย แต่เราต้องมีความมั่นใจและพร้อมสำหรับเกมวันเสาร์กับลีเซอร์ไลเดอร์สย้ำว่าแม้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้จะเจ็บ แต่ทีมต้องลุกขึ้นกลับมาทันที มันก้ำกลืนจริงๆ แต่เราต้องรักษาความมั่นใจไว้ เราแสดงเห็นแล้วว่าเราทำอะไรได้ และเราต้องกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ เราจะต้องพร้อมและต้องพิสูจน์ให้เห็นข่าวต่อไป บรรยากาศห้องแต่งตัวไม่โอเค จออ่น สโตนส์ ออกมาเปิดใจถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวของ Manchester City หลังความพ่ายแพ้ต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์ถึงสอง โดยยอมรับว่าอารมณ์นักเตะในห้องแต่งตัวไม่ดีเลย และเป็นเกมที่ต้องกลับไปทบทวนอย่างหนัก บรรยากาศไม่ดีเลยในห้องแต่งตัว มันสรุปยากมาก มีหลายอารมณ์ปะปนกัน เราต้องย้อนกลับไปดูอีกครั้ง เราไม่ดีพอในฐานะทีม แม้จะสร้างโอกาสได้มากก็ตาม ถ้าเราคมกว่านี้ ผลอาจออกมาเป็น สี่ หรือ ห้าถึงสอง ก็ได้ เราขาดหลายอย่าง คุณจะวิเคราะห์ได้หลายมุม แต่โดยรวมแล้ว เราขาดความเฉียบคม ความดุดัน ความกระหาย ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในฐานะทีม และในฐานะผู้เล่น ทุกคนผิดหวัง ผมเองก็ผิดหวังที่นำทีมลงสนาม และจบแบบนี้ เราเหนื่อยพยายามเจาะพวกเขา ทำตามแผนที่ซ้อมมา เรารู้ว่าพวกเขาเก่งมากเวลาครองบอล และบางครั้งเราก็หยุดพวกเขาไม่ได้ มีหลายอย่างที่ดี แต่คืนนี้เป็นคืนที่เราต้องกลับไปทบทวนอย่างหนัก มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับ บอกเลยว่าหนัก อัปเดตตารางคะแนนยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีก สอง พันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก รอบลีกเฟส หลังแข่งจบนัดที่ ห้า ล่าสุด Manchester City หล่นจากอันดับ สี่ มาอยู่อันดับที่ หก เรียบร้อยแล้ว และมีโอกาสหลุดท็อป แปด อันดับแรกที่ได้โควต้าเข้ารอบ สิบหก ทีมอัตโนมัติไปไกลทันที หากบรรดาทีมที่เตะทีหลังคืนนี้อย่าง พี เอส จี เรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล เสมอหรือชนะ และสเปอร์สชนะ หรือสปอร์ติ้งลิสบอนชนะมากกว่า สอง ลูก โดยโปรแกรมซีซีนัดถัดไปซิตี้จะต้องบุกไปเยือน ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดถึงถิ่นซานติอาโก เบนาเบล ในวันพุธที่ สิบ ธันวาคมนี้ ข่าวที่นำมาบอกในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดแชร์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ